ในวิดีโอนี้นะครับยังคงเป็นการหาค่าความเชื่อมั่น ของแบบทดสอบของแบบสอบถามอยู่นะครับโดยใช้วิธีการของ คอนบาค นะครับซึ่งก็ต่อจากวิดีโอชุดที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับจะเป็นวิธีการหาโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเนี่ยนะครับแล้วก็ อำนวยความสะดวกน่าจะอำนวยความสะดวกมากกว่า Excel นะครับแต่ว่าก็ต้องมีฐานความรู้ระดับหนึ่งในการใช้โปรแกรมนี้นะครับอันนี้แค่คลิกคลิกแล้วก็ได้คำตอบเลยนะครับอันนี้อันนี้อำนวยความสะดวกมากแต่เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเลือก คำสั่งไหนในการที่จะมาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธีการของ คอนบาค นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ เราใช้ข้อมูลชุดเดิมลองดูสิครับว่าจากชุดที่แล้วเนี่ยที่เราบอกว่าเราได้ค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบหรือแบบสอบถามของเราเนี่ยอยู่ที่เก้า ศูนย์จุดเก้าสองห้า นะครับที่บอกว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงมากนะครับลองดูว่าถ้าใช้ตัว SPSS เนี่ยยังจะเป็นค่านี้อยู่หรือเปล่านะครับวิธีการก็คือ พอเราได้ข้อมูลนะครับคล้ายๆกันครับหน้าตาเหมือน Excel ใช่ไหมครับดูตารางดูภาพอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยหน้าตาจะคล้ายคลึงกับ Excel มากอาจจะมีความซับซ้อนกว่า Excel นิดหน่อยนะครับ ในแง่ของการกรอกข้อมูลนะครับบางทีเราเห็นว่า Excel เนี่ยเราพอเราคีย์หนึ่งมันก็จะเป็นเลขหนึ่งไม่ต้องมีทศนิยมนะครับแต่พอมาดูในภาพของ SPSS เนี่ยมันมีทศนิยมมาแต่ถ้าสมมุตินะครับว่าเราเราอยากให้มันเป็น ไม่มีทศนิยมนะครับเราก็อาจจะต้องมาปรับหรือมาเปลี่ยนตรง variable view นะครับเห็นไหมครับมันจะมีสองแท็บ จะมีสองชีตนะครับแล้วก็คลิกไปที่ variable view แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับว่าอยากให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราครับอ่ะผมยกตัวอย่างให้ดูอันนี้เป็นสามเป็นสี่ตำแหน่งลองกลับไปที่หน้าเดิมครับ data view เห็นไหมครับข้อหนึ่งก็จะกลายเป็นไอ้ข้อหนึ่งก็จะกลายเป็นไม่มีทศนิยมข้อสองมีสามตำแหน่งนะครับเอาเอาเป็นว่าเราเอาเป็นสองตำแหน่งก่อนแล้วกันเนาะเราก็ลองมาฝึกคำนวณกันเบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการใช้ SPSS นะครับอันนี้ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องโปรแกรม SPSS นะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับมีคนสอนไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการคำนวณการว่าเราจะใช้คำสั่งไหนเป็นคำสั่งไหนนะครับก่อนอื่น สมมติว่าเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเรามี ข้อสอบทั้งหมดอยู่ยี่สิบข้อตรวจสอบของตัวเองนะครับยี่สิบข้อนะ มีคนที่ต้องคนตอบแบบสอบถามหรือข้อสอบของเราสามสิบคนอ่าโอเคเป็นไปตามนี้ตรวจสอบดีๆในการคีย์นะครับตัวเลขเกินไม่ได้เลยนะครับเพราะมันจะส่งผลต่อการคำนวณเพราะจริงๆเราคือตัวเลขเราคือมันคือเลขหลักหลักหน่วยหลักสิบใช่ไหมครับเต็มเต็มคะแนนเต็มคือสิบเพราะฉะนั้นถ้าเกินสิบ เมื่อเราคีย์ผิดนะครับ การคำนวณก็จะผิดพลาดด้วยเช่นกันนั้นตรวจสอบตัวเลขทุกครั้งตรวจสอบให้ดี แต่วิธีการของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการพิมพ์ใน Excel ก่อนนะครับ แล้วก็ Copy มาวางไว้ในใน SPSS นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ที่คิดว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับอ่ะพอสมมติว่าเรา กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องดำเนินการต่อก็คือเราจะใช้สูตรไหนนะครับคำสั่งไหนในการที่จะหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธีของ คอนบาค นะครับ วิธีการหาค่าความเชื่อมั่นของ คอนบาค นะครับ เริ่มต้นก็คือเราไปที่เมนูคำสั่ง analyze เห็นไหมครับ อยู่ด้านบนนะครับ เราคลิกมาดูครับ มันก็จะขึ้น pop up หน้าจอขึ้นมาโอ้มีคำสั่งเต็มไปหมดเลยนะครับคำสั่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกว่าจะใช้คำสั่งไหน เวลาที่เราจะหาค่าความเชื่อมั่นครับคำสั่งจะอยู่ภายใต้ คำสั่ง scale นะครับ scale นะ แล้วก็นี่เลยครับ ค่าความเชื่อมั่นภาษาอังกฤษมันคือ reliability ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น น่าจะหมายถึงคำสั่งนี้นะครับ reliability analysis นะครับ อันนี้ก็คิดอย่างง่ายๆ ว่าตรงไหนมีคำสั่งที่เขียนว่า reliability ก็แสดงว่าอันนั้นน่าจะเป็นการหาค่าความเชื่อมั่นนะครับลองคลิกลงไปเลยนะครับ เลือก analyze เลือก scale แล้วก็มาเลือก reliability analysis นะครับอพอคลิกไปปั๊บ ก็จะมีหน้า pop up reliability analysis ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมทดลองทำเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับอขอ back กลับมา ข้อมูลโดยส่วนใหญ่นะครับ ตามข้อสอบมันก็จะขึ้นตรงเป็นตัวแปรของเราหรือก็ จำนวนข้อของเรานะครับ เรามีอยู่สักยี่สิบข้อ เขาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเราอาจจะเลือกบางข้อมาใช้ในการคิดคำนวณก็ได้นะครับ แต่งานนี้เราจะใช้ทั้ง ยี่สิบ ข้อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือก ทุกข้อมานะครับ การเลือกก็คือเลือกมาเพื่อให้อยู่ในช่อง items นะครับ ก็แปลว่าเลือกจากฝั่งซ้ายมาไว้ที่ฝั่งขวา เพราะฝั่งขวาจะทำหน้าที่ในการคำนวณประมวลผลทั้งหมดนะครับ วิธีการเลือกนะครับ เราอาจจะเลือกทีละตัวนะครับ เลือกทีละตัวนะ หรือเราอาจจะเลือกทั้งหมดนะครับ ก็คือคลิกที่ตัวแรกนะครับ หัวที่หัวแถวเนี่ยนะครับ คลิกตัวแรกแล้วก็ไปกด shift ครับ เรากด shift นะครับ พอกด shift เสร็จแล้วก็มาเลือกตัวสุดท้ายนะครับ เขาก็จะ select all ให้เราให้หมดเลย เลือกทั้งหมดให้เรานะครับ เราก็ยิงมาฝั่งขวามือได้เลย เพราะฉะนั้นแปลว่าตัวแปรหรือสิ่งที่เราต้องการจะใช้ในการคำนวณก็มาอยู่ในช่อง items หมดแล้วนะครับ ก็แปลว่าอันนี้พร้อมในการคำนวณนะครับ ทีนี้เวลาเราจะหาค่าความเชื่อมั่นนะครับ เราจะทำยังไงต่อนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อ่าเราตรงเราดูตรงคำสั่งนะครับ ตรงโมเดลเนี่ยปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะต้องให้เราเลือกให้เราเลือกว่าเราจะใช้คำสั่งไหน อย่างที่บอกครับงานนี้ของเราจะใช้ในการหาค่า alpha Cronbach นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือ alpha ตัวนี้แหละที่ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราจะหาค่าความเชื่อมั่นโดยใช้สูตรของ เค อาร์ ยี่สิบ นะครับ เราก็สามารถใช้ตรง alpha ได้จำได้ใช่ไหมครับ ที่คุยกันคุยกันในวิดีโอที่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย alpha Cronbach เนี่ยปรับหรือประยุกต์จาก เค อาร์ ยี่สิบ มานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาค่าความเชื่อมั่นของของ เค อาร์ ยี่สิบ นะครับ เราก็สามารถใช้ SPSS ได้เช่นกัน ก็เลือกคำสั่ง alpha เนี่ยแหละครับนะครับอ่ะตรงอื่นนะครับ alpha ก็คือเป็นการแสดงสัมประสิทธิ์ของ alpha Cronbach นะครับ ส่วน split half จำได้ไหมครับ ครั้งแรก ๆ ที่เราหาค่าความเชื่อมั่น โดยการแบ่งครึ่งข้อสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นการหาสัมประสิทธิ์แบ่งครึ่งข้อสอบนะครับ โดยจะแบ่งข้อสอบออกเป็น สอง ส่วน ก็ตามที่เราเคยคำนวณโดยใช้ Excel นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้ตัว SPSS เข้ามาช่วยได้นะครับ ตัวต่อไปเนี่ย Guttman นะครับ อันนี้เราไม่ได้เรียนรู้กัน แต่ว่าอันนี้ให้ไปเรียนรู้ในเชิงลึกตอนที่ได้เรียนในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดและประเมินผลต่อไปนะครับ ตัว parallel นะครับ หรือเป็นการประมาณค่าความเชื่อมั่นภายใต้ข้อตกลงของแบบทดสอบคู่ขนานนะครับ ต้องมีค่าความแปรปรวนเท่ากัน ซึ่งอันนี้เราก็เราได้ฝึกคำนวณผ่าน Excel มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมส่วนตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น strict parallel นี่ก็จะเป็นการประมาณค่าความเชื่อมั่นที่อยู่ภายใต้ข้อตกลงของแบบทดสอบคู่ขนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะสมมุติว่าแต่ละข้อมีค่าเฉลี่ยคะแนนเฉลี่ยเท่ากันนะครับอ่ะแต่จริงๆอันนั้นอันอื่นไม่เกี่ยวข้องกับเราเลย เราเลือก alpha เพราะเราจะหาค่าความเชื่อมั่นโดยวิธีของ alpha Cronbach เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เห็นปุ่มด้านขวามือด้านบนใช่ไหมครับ statistic นะครับ เราเข้าไปเลือกนิดนึงครับ เราเข้าไปเลือกนิดหน่อยเนาะ ในการเลือกอ่ามันก็จะขึ้น pop up มาในการเลือกนะครับคำสั่งเนี่ยเราจะเห็นตรง descriptive for นะครับ ให้เราเลือกเหล่านี้นะครับ item เลือก scale เลือก scale if item deleted นะครับเลือกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการที่จะหาค่าความเชื่อมั่น ค่าความยากง่าย ค่าอำนาจจำแนกอยู่ตรง descriptive for นะครับ ให้เราเลือกคำสั่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ continue เลย เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เรากดโอเคได้เลยครับ เราก็จะได้เราก็จะได้เห็น output ออกมานะครับ output ออกมาเรียบร้อยครับ มีกล่องข้อความขึ้นมาหลายตัวอ่ะวันนี้เราโฟกัสที่ค่าความเชื่อมั่นก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอ่านเราจะเห็นเห็นไหมครับ มันจะมีกล่องเล็กๆ กล่องเนี้ยตรงที่ผมกำลังชี้ให้พวกเราเห็นเนี่ยนะครับ reliability statistics นะครับ แล้วเห็นไหมครับ เขียนว่า Cronbach Alpha แสดงว่าอันนี้แหละครับคือค่าความเชื่อมั่น ศูนย์จุดเก้าสองห้า ตรงกันเป๊ะเลยกับตอนที่เราคำนวณจาก Excel นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าความเชื่อมั่นของของแบบทดสอบหรือแบบสอบถามที่เราหาโดยใช้ SPSS นะครับ มีอ่าอันเนี้ย ลักษณะจริงๆไม่ยากใช่ไหมครับ แค่คลิกคลิกเนี่ยไม่ถึงนาทีเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ แต่ถ้า ส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันตอนที่จะหาค่าอำนาจจำแนกกับค่าความยากง่ายต่อไปนะครับ โดยใช้ SPSS เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ